แก้ว กาญจนวรรณ สีทอง จุฑาภาสสายโอให้ ภาคินมาสกุลรัตน์ มัลลิกาชมพู สถาปัตย์เสน่หา สวรัตน์บุญมั่น เรืออากาศเอกอริสมันแสงธงทอง ปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต พัชรพันธ์ไตรภพ ภานุวิทย์เนสุสิงห์ รัฐวิวากรยืนยง วสินีทองแดง สิริมนต์ฉันทกุลวานิช ณัฐพลอินแปง ทรงชัยแสงแก้ว ว่าที่ร้อยตรีหญิงธัญพรเจริญพันธ์ ธัญธรพุ่มมงคล ณภัสนันท์อรุณเลิศสิริ ตาหนังศรีวิไล วรางคณาจันดา สตรีรัตน์พิทักษ์ฉนน ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กนกวรรณตั้งคำ ปรัชญาพรบุตรแก้ว วลิศลาขำเขื่อน สรัญญาไพมณี สุกัญญาสุทธิรัตน์ ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ขวัญจิราบุญโขง จันทการอู่ทอง จันจิราทองนพคุณ ณัชพัฒน์อุสาหะ ณัฐลิการนาคไล่ขิง ทัชพรละวันวงศ์ ธนัชพรจันสอน นันทภัสสรสอนจันทร์ นันทวุฒิแก้วจุ้ย ปุญญณัฐเลิศปัญญาพล พิชยาบุรณสิงห์ พิชยาสุนุเคราะห์ ลลิตาเสนานุช สายวสันต์พงสุดไทย สุทธิพจน์สู้ไพลิน อดิศร ทรงคูณออนปียาเฉลยทิพย์ ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต กชามาศชัยโยธา กนกกรจุลนาถ กนิกาพันทอง กันทมณีวงศ์สุ